ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกกำลังปรับตัวกันยกใหญ่ เพื่อเตรียมรับมือกับความท้าทายในปี 2568 เพราะมีสัญญาณว่าโลกกำลังจะเจอความท้าทายในปีหน้าที่มาจากหลากหลายสาเหตุ สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศต่างๆต้องเริ่มปรับตัว เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำรัฐบาลสหรัฐ จากประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนไปเป็นว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะทรัมป์จะเป็นคนที่กลับไปดำเนินนโยบาย America First ให้ความสำคัญกับประเทศตัวเองเป็นหลัก และจะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติแบบสุดทาง แถมจะยังมีสไตล์การประกาศนโยบายแบบท้าทายและแข็งกร้าว นอกจากเรื่องนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกในปี 2567 เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันให้หลายๆประเทศต้องฉุกคิดและทบทวนนโยบายการเงินและการคลังกันใหม่เพราะแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนมากจะประเมินว่าเศรษฐกิจในปี 2567 นี้ดีและมีเสถียรภาพมากกว่าเมื่อปี 2566 โดยเป็นทิศทางเศรษฐกิจแบบ soft landing หรือเศรษฐกิจที่สามารถเติบโตได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะช้าลง แต่ก็ไม่ถึงกับเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างสมบูรณ์ หรือถ้าบางประเทศเผชิญภาวะถดถอยโดยสมบูรณ์ ก็จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ในปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของประเทศใหญ่ๆค่อนข้างทรงตัวนะคะ และอัตราเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ เห็นได้จากการที่ธนาคารกลางหลายๆประเทศ ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นการลงทุนเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่นั่นคือในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญค่ะ ถ้าเราหันมามองเศรษฐกิจโลกตามข้อมูลข่าวสารที่เห็นกันอยู่ ก็อาจจะต้องสรุปกันใหม่ว่า ปีนี้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้เราเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกไม่ได้มีเสถียรภาพมากขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหนี้ต่างประเทศ และหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นมากในระดับวิกฤต ในกลุ่มประเทศเอเชียและประเทศซีกโลกใต้ สภาพเศรษฐกิจโลกยังมีความอ่อนไหวสูงมาก จากความเสี่ยงที่มาจากการดำเนินนโยบายการเงินและการคลังผิดพลาด รวมไปถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือว่าภัยพิบัติ และความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ หรือสงครามที่บั่นทอนความร่วมมือระหว่างประเทศ ภูมิภาคเอเชียที่ว่ากันว่าเป็นภูมิภาคแห่งความหวัง ก็ยังตกหลุมอากาศทางเศรษฐกิจได้บ่อยๆ ทั้งเผชิญวิกฤตค่าเงินอ่อนค่าอย่างรุนแรง และตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศจีนกับอินเดียเองก็ไม่สดใสอย่างที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้ประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งก็ต้องเจอกับอุปสรรคที่ควบคุมได้ยาก หรือว่า disruption ที่มาจากภัยธรรมชาติค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่แน่นอน มีความเสี่ยงสูง ท้ายที่สุดก็ทำให้รัฐบาลประเทศต่างๆ ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือ จะอยู่เฉยๆ หรือว่าไม่สนใจสภาพแวดล้อมโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็คงทำไม่ได้ค่ะ เพราะทุกวันนี้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ประชาชนมีความสุข และสามารถต่อยอดเป็นพลังอำนาจของรัฐได้ต่อไป และวันนี้จะชวนไปดูแนวทางการปรับตัวครั้งใหญ่ของหนึ่งในมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก ก็คือประเทศจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วงปลายปี 2567 จีนค่อนข้างมีความชัดเจนแล้วว่าจะปรับนโยบายสู่อนาคต เนื่องจากมีการประกาศความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2567 มาตรการแรกก็คือ กรณีที่โปลิตบูโรของจีนประกาศว่าจะใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายปานกลาง จากเดิมที่ใช้นโยบายการเงินแบบระมัดระวัง หรือว่ารอบคอบมาโดยตลอดนะคะ และนอกจากนี้จะมีการเปลี่ยนไปใช้นโยบายการคลังที่กระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้น หมายถึงว่าจีนกำลังกังวลกับภาวะเศรษฐกิจในอนาคตอยู่เหมือนกันค่ะ แม้ว่าตัวเลขจะเติบโตได้ แต่ก็ยังมีปัญหาเงินฝืดอ่อนๆ และรัฐบาลท้องถิ่นของประเทศจีนมีหนี้สูงมาก รัฐบาลกลางของจีนจึงต้องป้องกันเอาไว้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าในปีหน้าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนจริงๆหรือเปล่า ซึ่งอาจจะมาซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของประเทศจีนนะคะ ว่ากันว่านี่เป็นการผ่อนคลายนโยบายการเงินครั้งแรกในรอบ 14 ปีของประเทศจีนเลยค่ะ ในขณะเดียวกันภาครัฐก็จะเพิ่มการลงทุนมากขึ้น แล้วก็ระดมทุนอย่างหนักหน่วง เพื่อที่จะนำไปใช้ในการกระตุ้นการบริโภคและการลงทุนภาคนวัตกรรม ก็จะเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หุ่นยนต์ เซมิคอนดักเตอร์ และพลังงานสะอาด ซึ่งนอกจากนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายและนโยบายการคลังที่กระตือรือร้นแล้ว จีนยังประกาศเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2567 ว่าจะออกพันธบัตรรัฐบาลชุดใหม่ชุดใหญ่เป็นประวัติการณ์ มีมูลค่าสูงถึง 3 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 411,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2568 ค่ะ และการออกพันธบัตรรัฐบาลชุดใหญ่นี่แหละค่ะ คือการระดมทุนอย่างเต็มที่ของประเทศจีน เพื่อเตรียมพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจ และทำให้รัฐบาลมีเงินทุนใช้จ่ายในระยะยาว และส่วนสำคัญก็น่าจะเอาเงินดังกล่าวไปช่วยเหลือรัฐบาลท้องถิ่น แก้ไขปัญหาหนี้สินด้วย นักวิเคราะห์ทั่วโลกให้ความสนใจการปรับตัวครั้งใหญ่ครั้งนี้ของจีนอย่างมากนะคะ เพราะทั่วโลกรู้ดีว่าจีนคือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน และคาดว่านโยบายเศรษฐกิจที่ชัดเจนของประเทศจีน จะเผยแพร่อีกทีในช่วงเดือนมีนาคมปี 2568 ที่จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคหรือการประชุมสมัยสามัญประจำปี แต่สิ่งที่ The Intelligence อยากจะแชร์มุมมองนิดนึงก็คือ เราสังเกตเห็นว่ารัฐบาลจีนค่อยๆ ปรับตัวด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจมาพักหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มเห็นได้ชัดหลังจากการเผชิญวิกฤตอย่างการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมถึงมีการประกาศใช้รูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจแบบ Dual Cycle เน้นการเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนมากขึ้น รวมถึงเสริมฐานทางเศรษฐกิจของประเทศจีนให้แข็งแกร่งค่ะ ทั้งหมดที่จีนทำในตอนนี้นะคะทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยเขาเชื่อว่าจีนอาจจะกำลังเห็นความเป็นไปได้ว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่กำลังจะกลับมาอีกครั้งค่ะ เพราะว่าในโลกปัจจุบันตลาดขนาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปกำลังประสบปัญหา สาเหตุที่ทำให้นักวิเคราะห์เชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าประเทศจีนเคยใช้นโยบายในลักษณะนี้เมื่อปีคริสตศักราช 2008 ซึ่งตอนนั้นก็คือช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจโลกนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าประเทศจีนจะมีนโยบายกระตุ้นการใช้จ่ายหรือการบริโภคภายในประเทศอย่างไรให้เพียงพอต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพราะแม้ว่าผู้นำจีนจะพยายามโปรโมทว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังคงเติบโตอย่างสดใสแต่ตัวเลขทางเศรษฐกิจของจีนก็ฟ้องออกมานะคะว่ายังมีปัญหาเรื่องผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและยอดขายปลีกที่ชะลอตัวลงตลาดหุ้นและการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ของจีนก็ยังคงตกต่ำอัตราการว่างงานก็ยังคงเพิ่มขึ้นและจีนยังคงมีภาวะเงินฝืดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่มหาอำนาจแห่งเอเชียอย่างประเทศจีนต้องเร่งแก้ไขค่ะสรุปได้ว่าจีนรู้ว่ากำลังจะเผชิญกับปัญหาอะไร แล้วก็ได้มีการวางแผนแก้เอาไว้แล้วทั้งเรื่องการระดมทุนและเตรียมอัดฉีดเงินช่วยเหลือภาคส่วนที่กำลังมีปัญหา และที่น่าสนใจก็คือชาวจีนก็ยังคงสนับสนุนและเชื่อมั่นนโยบายของรัฐบาลค่ะแต่ยังไงก็ตามความเชื่อมั่นจากประชาชนต่อรัฐบาลจีนอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอต่อการทำให้เศรษฐกิจของจีนแข็งแกร่งมากพอค่ะรัฐบาลจีนยังคงต้องเดินหน้าสานสัมพันธ์กับต่างประเทศเพื่อให้มีความเชื่อมั่นในการร่วมมือกับจีนทั้งเรื่องการลงทุนและการค้าขายและเพื่อให้สินค้าจีนยังคงสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้นั่นเองการปรับตัวครั้งสำคัญในนโยบายการเงินและการคลังของจีนในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นว่าประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่มีความร่วมมือมากมายกับทั่วโลกยังต้องเตรียมความพร้อมเพื่อเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงขณะเดียวกันก็ยังคงใช้สื่อต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายของประเทศตัวเองเพื่อให้นานาชาติเชื่อมั่นและตอบรับนโยบายการค้าของจีนรายละเอียดนโยบายเศรษฐกิจของประเทศจีนจะเป็นอย่างไรในอนาคตเราจะนำมาอัปเดตกันอีกครั้งหากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของจีนสามารถแชร์กันเข้ามาได้นะคะและ The Intelligence Podcast ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยขอบคุณและสวัสดีค่ะ